สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจะมาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยเนาะงวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปในแต่ละมื้อเนาะเพราะว่าแอดมินก็คำนวณได้ก็นำมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมเนาะจ้ะอาจจะผิดพลาดไปบ้างหรือว่าจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลวันที่ 14 กันก่อนเนาะผลที่ออก 821839 ชุด 3 ตัว 839 เนาะ2 ตัวล่าง 82 กับ 18 2 ตัวบน 39 นะจ๊ะชุด 4 ตัว 1839 เนาะส่วนแนวทางที่แอดมินให้นะจ๊ะแนวทางที่แอดมินให้เนาะส่วนล่าง 82 กับ 18 เนาะ82 กับ 18 เข่า 28นะจ๊ะเนาะเข่า 28 ได้เป็นตัวกลับเนาะ28 ตารางวันก็มาเนาะจ๊ะ2กับ 8 ส่วน 18นะจ๊ะ18แอดมินบ่ได้จับออกมาให้เนาะในตารางวันก็มีคือกันนะจ๊ะเข้าในตารางวัน 18 เนาะ ส่วน 3 ตัวนะจ๊ะ3 ตัว 839 839 นี่หลุดนะจ๊ะเนาะ ชุด 3 ตัวหลุดไปเนาะชุด 4 ตัวนะจ๊ะ1839ก็หลุดคือกันเนาะจ๊ะ ส่วนวิ่งรูดให้วิ่งรูดที่ 4 วิ่งรูดที่ 4ก็หลุดนะจ๊ะเนาะส่วนแนวทางที่แอดมินให้เนาะเข้า82ล่างเนาะจะได้เป็นตัวกลับเนาะ82ล่าง ส่วน 18 เข้าในตารางวันเนาะจะ18เนาะในตารางวันมา 1 มา 2 มา 8เนาะจะ4 7 5บ่มาเนาะก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ้ะที่ยังตามแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะเฮาก็เข้าไปล่างเนาะจะเข้า28ตัวกลับเนาะ เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อของวันที่ 16 กันเลยจ้า ถ้ามักถ้าชอบค่อยตามเนาะแนวทางที่แอดมินให้บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้ะส่วนตัวเด่นที่แอดมินให้ก็มี4เนาะ มี7มี0มี9มี2มี1เนาะจ้ะส่วนวิ่งรูดแอดก็ให้วิ่งรูดที่4อีกคือเก่าเนาะจ้ะวิ่งรูดที่4ส่วนตัวที่แอดมินเจาะได้เนาะก็จะมี10 92 47 90เนาะ21 42 71 97นะจ๊ะ2ตัว3ตัว4ตัวจับในตารางวันได้เลยเนาะส่วนชุด3ตัวนะจ๊ะชุด3ตัวแอดมินให้910เนาะ กับ742ชุด4ตัวกะ2901 4742เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะ ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ 3 ตัว 4 ตัว ส่วนชุด 2 ตัวแอดมินเน้นก็จะเป็น 01เนาะจ้ะ 01 42 47 97 เนาะส่วนตัวที่แอดมินให้ไปวิ่งรูดกับ4เนาะจ้ะวิ่งรูด4ถ้าบ่มากก็เบิ่งไปตัวอื่นได้เนาะจ้ะมี7มี0มี9มี2มี1เนาะ2ตัว3ตัว4ตัวก็จับในตารางวันได้เลยเนาะจ้ะเพื่อแอดมือบ่แม่นก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะในรอบวันที่14ก็เข้าในตารางวันไปบนล่างเนาะจ้ะล่าง28 28กับ18แต่แอดมินจับได้แค่28เนาะ รอบนี้ก็ตามต่อเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ